แอททราจ มิราจส่วนลด หนึ่งแสน บาท โปรโมชั่นของเรานะครับ ตอนนี้ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งร้อย บาท ผ่อนเท่าไหร่ผ่อน หกพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูฟังก์ชันที่ตัวรถกันนะครับ เริ่มต้นที่กระจังหน้านะครับ อ่า ก็จะเป็นสีดำ สีแดง กระจังหน้าสวยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้สเกิร์ตมาจากโรงงาน ไฟตัดหมอกนี้เป็นของแถมนะครับ อันนี้แถมให้ลูกค้า ลูกค้าอยากได้ไฟตัดหมอก มาดูที่ล้อนะครับ ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ สีดำ อันนี้ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง อันนี้มาจากโรงงาน กันศาสตร์ อันนี้เป็นของแถมนะครับ อันนี้สเกิร์ตสีดำ อันนี้ก็มาจากโรงงาน สปอยเลอร์หลังสีดำ อันนี้เสาอากาศครีบฉลาม อันนี้ของแถมให้ลูกค้า อันนี้ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีที่วางของ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกถาดท้าย <laughs> เซ็นเซอร์ถอยหลัง กล้องมองหลัง อันนี้เป็นชุดของแถมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมภายในกันเลยครับ อันนี้ของแถมนะครับ แถมให้ลูกค้าเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ ต่อมาอันนี้เป็นจอภาพทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay เกียร์ออโต้ ซี วี ที ประหยัดน้ำมัน เกียร์ไม่กระตุกนะครับ มาที่มาตรวัดแบบสปอร์ต พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัย คันนี้ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร จะมี scuff plate อันนี้ครับ สวยมาก อันนี้เป็นของแถมให้ลูกค้า สนใจ Mitsubishi ทุกรุ่น ติดต่อเซล เอ็ม เอ็น เค ซี ศูนย์หกสี่ ห้าเก้าสี่ สองห้าหกเก้า สวัสดีครับ